เวลา เจ็ดโมงสี่สิบสาม นาที เช้าของวันที่ เก้า เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตื่นเช้ามาก็เห็นพ่อลงแปลงผักแต่เช้าเลย เห็นพ่อกำลังย้ายต้นกล้านะคะ ต้นกล้าผักกาดขาวที่พ่อหว่านเมล็ดพันธุ์เอาไว้นะคะ พ่อก็ย้ายมาไว้ที่แปลงใหม่นะคะ เพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะ พ่อย้ายลงมาเกือบเต็มแปลงแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ย้ายต้นกล้าออกมา ระหว่างที่กำลังมองพ่อทำแปลงผักอยู่นั้น สายตาก็เหลือบไปเห็นเจ้าโอเลี้ยงเนี่ยค่ะ ดำๆอยู่ซ้ายมือของซุ้มผักนั่นเอง ว้าย ต้องรีบไล่มันออกมาแล้ว เดี๋ยวมันจะไปขย้ำแปลงผักของพ่อแน่ๆเลย เจ้าโอเลี้ยงตัวแสบกับลูกทั้งแปดตัว
มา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 โอเลี้ยงมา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 เร็ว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 โอเลี้ยงมาเร็วมาเร็วมาเร็วมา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  มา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 พาลูกมาเร็ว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 มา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 เร็ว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 มาเร็ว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 มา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 เร็ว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 เอาข้าวให้ลูกมาเร็วเร็วเร็ว มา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 พาลูกมาเร็ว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 โอเลี้ยงมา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 เร็ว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  เร็ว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 มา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 เร็ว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 มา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  นานนานเหาะเลย ข้ามเลยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาข้างบนลงขึ้นมาขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้ มากระโดดขึ้นมา มาขึ้นมาโอเลี้ยงกระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมาเร็ว โอเลี้ยงขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมากระโดดขึ้นมา กระโดดขึ้นมาโอ้โหเก่งมากเลยโอ้โหเก่งมากมามานี่มามานี่แม่เอาให้มามาลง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 มาแม่เอาให้มามาเร็วมาเร็วลงมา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 อ่ะแม่เอาให้อ่ะ อ่ะลงมาโอ้โหเก่งมากทำไงดีอ่ะลูกอยู่ข้างล่างลูกจะได้กินไหม <laughs> อืมแม่แม่ขึ้นมาก่อนแล้วลูกจะขึ้นนี่รอด ลูกรออยู่ข้างล่างทำไงอ่ะ ทำไมลูกจะได้กินอ่ะลูก โอ้ให้แม่กินก่อนเนาะเดี๋ยวลูกค่อยกินทีหลังเนาะ เด็กๆค่อยกินนะให้แม่กินบ้างนะ เออให้แม่โอเลี้ยงกินบ้างแม่แม่โอเลี้ยงไม่ค่อยได้กินเลยแม่คอยแต่เลี้ยงลูกใช่ไหม ให้ลูกกินบ้างเนาะ ให้แม่กินบ้างเนาะ มัวแต่เลี้ยงลูกเนาะอ่ะหนูกินลูกหนูกินให้อิ่มลูก เดี๋ยวค่อยให้ลูกหนูกินหนูกินก่อนลูกหนูกินก่อนหนูกินให้อิ่มก่อนนะ อ่ะกินให้อิ่มก่อนกินกินเยอะๆลูกกินเยอะๆกินเยอะๆกินเยอะๆกินให้อิ่มกินให้อิ่ม กินให้อิ่มลูกกินให้อิ่มเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินให้อิ่ม ลูกหนูได้กินอยู่เยอะแยะอยู่หนูยังไม่ค่อยได้กินอ่ะลูกกินเยอะๆลูกกินเยอะๆกินเยอะๆเลยกินเยอะๆลูกแม่ไม่ว่าให้หนูกินเยอะๆลูกอ่ะกินเลยกินเลยกินเลยกินเยอะๆเลยลูก โอเลี้ยงนะคะ <laughs> จากเลี้ยงตั้งแต่เด็กน้อยขาหักนะคะ ป๊าป๊าสอนจนหนูเก่งจนหนูเดินได้แข็งแรง แล้วหนูก็มีลูก นี่นี่นี่โอเลี้ยงโอเลี้ยงอย่าเพิ่ง ขึ้นมาอีกเร็ว มาเร็ว มาเร็ว ขึ้นมา มาอีกเร็ว มาอีกเร็ว ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว มาใหม่ มาใหม่ ขึ้นมาใหม่เร็ว โอเลี้ยง อันนี้มานี่มา นี่ อันนี้อีกอันนึง อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย ขึ้นมา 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 ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา ขึ้นมาเอาอันนี้เร็ว อร่อย อร่อย เร็วเร็วขึ้นมา วางตรงนี้นะ ถ้าหนูไม่ขึ้นมาก็ไม่ได้มัมนะ เร็วขึ้นมา ขึ้นมา นี่ โอเลี้ยง โอเลี้ยง ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเอาเร็ว ขึ้นมาเอาเร็ว เร็วเร็ว ขึ้นมาเอา ขึ้นมาเอา เร็ว มา ขึ้นมาเอา เลี้ยง โอเลี้ยง ขึ้นมาเอาเร็ว ขึ้นมาเอาเร็ว นี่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 โอเลี้ยง นี่ โอเลี้ยง นี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ยในชามเนี่ย เนี่ยเนี่ย ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว